สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ All Magical of Love นะคะ กับวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะมาเช็คความรู้สึกกันนะมาเช็คระดับนะความพิศวาสกันนะคะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิม ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมา1กอง ไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะมันเป็นไพ่สุ่ม มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกัน คุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะ ลักษณะเหมือนแบบรู้สึกพิศวาสรู้สึกดีแค่ไหนนั่นแหละนะคะ ประมาณนั้นเนาะ มาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบนะคะ ควีนถือถ้วย6เหรียญแล้วก็ คิงถือถ้วยนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันที่6ได้เนาะพลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้เนาะรู้สึกลังเลไหม <laughs> รู้สึกต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะมีทางสองทางให้เลือกนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนคุณก็จะได้รู้นะคะ ความลับของคนอื่นจะถูกเปิดเผยนะเปิดเผยให้คุณได้รับรู้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ความลับของคุณก็จะถูกเปิดเผยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณไม่มีก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณแค่จะได้รู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนเนาะช่วงนี้นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ สิ่งดีๆจะตอบแทนคุณนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำไม่ดีมาก่อนนะคะ มันก็จะกลับมาเช่นเดียวกันเนาะช่วงนี้นะคะให้ทำบุญนะให้ทำบุญด้วยเงินนะคะ การทำทานนะการบริจาคนะอันนี้มันทำได้ทุกศาสนาเนาะ นะคะ มันจะเสริมดวงนะอะไรที่มันร้ายมันก็จะกลายเป็นดีเนาะหรืออะไรที่มันหนักมันก็จะกลายเป็นเบานะคะ สิ่งเก่าๆจะหวนกลับคืนมา ช่วงเนี้ยคนเก่าๆนะคะ คนรักเก่ากิ๊กเก่าเพื่อนเก่าอะไรเก่าๆเก่าๆทั้งนั้นเลยจะหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจเนาะ กองนี้นะคะ อะไรที่หวังมักจะไม่ได้ อะไรที่ไม่หวังมักจะได้ด้วยนะ อะไรที่คุณเหมือนถอดใจไปแล้วแต่จะกลับได้นะคะ ที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านไปแล้วอะไรมันจบไปแล้ว มันก็อาจจะได้สิ่งนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกอย่าคาดหวัง มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณต้องปล่อยชิวอะ ที่ไม่ต้องหวังอะเพราะว่าถ้าหวังอะคุณจะไม่ได้สิ่งนั้น คือเหมือนคุณคาดหวังมากเกินไป คุณก็จะไม่ได้มัน แต่ถ้าคุณปล่อยชิวปล่อยแบบสบายๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็แล้วแต่บุญแต่วาสนานะคะประมาณนั้นแหละ คุณก็แบบปล่อยวางนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ช่วงนี้นะปัญหาของคนอื่นแก้ได้หมดยกเว้นปัญหาของตัวเองตกม้าตายลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างเลย แต่ชีวิตก็ยังดีอยู่นะก็เรื่อยๆแหละก็อาจจะมีอารมณ์ของคุณแค่นั้นเองที่มันขึ้นๆลงๆอ่ะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะบางทีก็คำพูดจาก็จะพูดตรงไปสักหน่อยนึงนะพูดแบบไม่รักษาน้ำใจใครก็ได้นะช่วงเนี้ย <laughs> พูดตรงพูดแรงอย่างนี้ก็ได้นะคะมาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณมาถามนะเขาเป็นใครเนาะ เขาเป็นใครแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนี่ดีกว่านะคิงถือเหรียญ The Star คิงถือดาบ อัศวินถือถ้วย Judgment คนคนนี้เป็นใครคนคนนี้มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ connection เขาเยอะมากเลยเนาะหรืออาจจะมีคนรู้จักเยอะหรือทำงานกับคนหมู่มากหรือว่าทำงานในที่ที่แบบเสียงดังก็ได้หรืออาจจะเป็นพวกออนไลน์พวกอะไรก็ได้นะที่มันแบบ worldwide มันไปได้ทั่วโลกอ่ะมันไปได้ไกลอ่ะประมาณนั้นมันกว้างขวางอ่ะเราบอกไม่ถูกลักษณะมันจะประมาณนั้นคนนี้มีเงินมีทองนะคะหอบเงินหอบทองมาด้วยนะสายเปย์อีกต่างหากไม่ใช่คนขี้เหนียวนะคะมีพร้อมทุกอย่างนะพร้อมทั้งฐานะและรูปร่างหน้าตานะคนคนนี้ดูแลตัวเองดีมากๆเลยทุกวันนี้ยังดูดีอยู่เลยนะไม่ว่าเขาจะอายุแค่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะไม่มีทางที่จะปล่อยให้ตัวเองโทรมหรือว่าร่างพังนึกออกไหม ก็คือจะดูดีกว่าคนในวัยเดียวกันเยอะเลย บางครั้งนะคะคุณอาจจะมองเขาแบบดูเด็กกว่าอายุเยอะมากๆนะคะถ้าเขาไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคนที่คุณมาถามอะ เป็นคน เจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์ นะเป็นคนแบบไม่ดูดีไม่ออกจากบ้านนะคะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าเขาเจ๋งพอ มีคู่หรือไม่มีคู่เขาก็อยู่ได้คนคนนี้นะคะอยู่ได้ดีเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นคนพูดจาโผงผางนะคะพูดจาแรงพูดจาตรงนะคะอยากพูดอะไรก็พูดใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ได้สนใจ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนรับความจริงไม่ได้ด้วยนะ <laughs> จะไม่ว่าคนอื่นได้อ่ะ อะไรอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่คนนี้นะคะไม่ได้ลำบากเรื่องเงินนะตอนนี้ชีวิตสุขสบายดีค่ะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือชีวิตของเขาก็ไปได้เรื่อยๆนะคะถ้าจะมีปัญหาก็น่าจะมีปัญหากับ ความมีอีโก้ของตัวเองแหละหรืออาจจะลักษณะช่วงนี้ก็อาจจะไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายสักหน่อยนึงนะคะอาจจะไปพูดไม่ถูกหูเขาแล้วตัวเองก็ดื้ออะไรประมาณเนี้ย นะคะมาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะ คนที่แบบ คนคนนี้หน้าตาดีมากเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนเลยนะ ไม่แปลกใจหรอกที่คุณจะไปชอบเขาคนอื่นก็ชอบเขาเหมือนกัน <laughs> มาดูกันนะคะตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะ ควีนถือดาบ3ดาบ Hierophant เด็กถือไม้ โอ้ ขออีกใบเดียวเนาะ อัศวินถือไม้นะคะเขาชอบคุณแค่ไหน ก็ชอบอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นถ้าคุณเพิ่งรู้จักกันมันก็ไม่แปลกที่ความรู้สึกมันจะแค่รู้สึกดีนะคะแต่เท่าที่เราดูนะมันเหมือนความสัมพันธ์ของคุณถ้าคนที่คุยกันมานานนะก็อาจจะมีนิ่งๆเนาะมันมีนิ่งๆกันไปนะคะมีทะเลาะกันไปมีบล็อกกันไปมีจบกันไปแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่จะกลับคืนมานะคะคุณดูดีๆเนาะเราก็ไม่มั่นใจว่าเขายังโสดอยู่หรือเปล่านะคะไปดูดีๆเพราะว่าชีวิตของเขามันแบบมีคนเข้าหาเขาเยอะ เราก็ไม่มั่นใจแต่ถามว่าเขาชอบคุณแค่ไหนเขาก็ชอบคุณในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายถึงขนาดกับที่เขาจะแบบอยากแต่งงานนะคะอยากแบบ complete family หรือว่าอยากจะเป็นแฟน คือมันแค่อยู่ในระดับหนึ่งอยู่นะคะถ้าคุณเพิ่งรู้จักกันถ้าคุณยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันมากมายนะคะก็เหมือนเพิ่งรู้จักกันก็ดูไปก่อนเพราะอย่างน้อยนะคะก็มาดีเราบอกเลยนะคนคนนี้มาดีนะคะเขาก็ชอบคุณแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดกับ คิดถึงมากมายพิศวาสหรือว่า กระวนกระวายใจจะเป็นจะตายแล้วก็อยากได้อะไรขนาดนั้นเหมือนเขาปล่อยชิวอ่ะคนเนี้ยก็ดูไปก่อนนะคะก็ถือว่า ยังเป็นความรู้สึกดียังเป็นความรู้สึกชอบนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นความรู้สึกที่มันเพิ่งเริ่มต้น มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นแบบ ต้องการที่จะชัดเจนแล้ว ต้องการที่จะเป็นแฟนแล้วต้องการที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ให้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ ก็คุณก็ดูไปก่อนก็ได้เนาะเพราะคนคนนี้นะคะเขาก็ไปของเขาได้เรื่อยๆอ่ะเขาก็ชิวๆของเขาชีวิตเขามันมีความชีวิตของเขามันไม่ได้ลำบากอ่ะมันไม่ได้ขาดอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดกับมีความพยายามหรือว่าอยากมีแฟนหรือว่าอยากจะ complete family อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเจอที่ถูกใจสุดๆนะคะถูกใจใช่เลยทุกตรงเขาก็พร้อมที่จะมีนะแต่ถ้าแบบ มันยังไม่สุดอ่ะเขารู้สึกว่าขอดูก่อนนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็ไปเรื่อยๆนะถึงจะเป็นแฟนกันไม่ได้นะแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้นะ เพราะเท่าที่เราดูเขาก็ยื่นดอกไม้ให้คุณนะก็ไม่ได้ยื่นหอกยื่นดาบเนาะแต่อาจจะมีบ้างนะที่ว่าบางคู่นะคะที่ความเห็นไม่ตรงกัน เพราะเขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่ค่อยง้อใครด้วยนะ เขาเป็นของเขาแบบนี้ นิสัยเขาเป็นแบบนี้บางวันก็อยากคุยบางวันก็ไม่อยากคุยอย่างนี้ไหมเพราะว่าเขาเอาแต่ใจตัวเองไง ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นความรู้สึกดี ไม่ถึงขนาดกับไม่ชอบเลยเนาะ ชอบค่ะ แต่ไม่ได้มากมายนะ ไม่ได้มากมายถึงขนาดกับจะอยากเป็นแฟนณตอนนี้นะ ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวที่เพิ่งรู้จักกันยังไม่มีสถานะก็จะประมาณนี้เนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2นะคะ กับหัวข้อตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะ มาดูระดับความพิศวาสนะ ความมีใจให้กันเนาะ ว่ามันมีแค่ไหนนะคะ คิงถือไม้นะคะ 5 ไม้นะคะ The World นะคะ พลังงานของคุณมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันที่ 5 วันที่ 21 วันที่ 3 ได้นะคะ พลังงานของคุณเนาะ ช่วงนี้งานเยอะหรอ หรือไม่อย่างนั้นก็ชีวิตวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ อีลุงตุงนางอีมุ้ยตัวนะ วุ่นวายไปหมดนะ ตีกันฝุ่นตลบเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ชีวิตมันวุ่นวุ่นวายมีแต่ความหงุดหงิด มีแต่ความแบบ น่ารำคาญอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่น่าจะเป็นเรื่องงานซะมากกว่า อาจจะเยอะมากมายหรืองานมันโอเวอร์โหลดนะ ไปที่คุณเยอะเกินไปก็ได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนแบกรับงานไว้เยอะมากอะ่ะทำงานแบบเกินเงินเดือนนะ <laughs> ก็ได้นะ คือมันเหนื่อยอ่ะมันก็เลยหงุดหงิด มันก็เลยอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาไหมนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะกองนี้นะคะ แต่ก็อาจจะมีหงุดหงิดบ้างช่วงนี้นะคะ เพราะอาจจะปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องงานนะคะ มันเยอะแยะ มันวุ่นวายนะ ไม่รู้จะแก้ตรงไหนก่อนดีประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็ไม่ต้องห่วงนะ มันจะเป็นสักพักหนึ่งอ่ะคุณ อีกสักพักหนึ่งใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเนาะ กองนี้นะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้นะ คุณแค่ต้องระวังอยู่อย่างเดียวนะ เสน่ห์ของคุณช่วงนี้มันจะดึงดูดคนไม่โสดเข้ามายุ่งวุ่นวายนะ ในชีวิตของคุณมันจะทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายวาวุ่นนะคะ ฟุ้งซ่าน ดูดีๆนะ คนที่เข้ามานะเขาโสดอยู่หรือเปล่านะ ไม่ต้องห่วงนะ พื้นฐาน จิตใจของคุณนะ เป็นคนมีศีลธรรมอยู่แล้วนะ อาจจะมีกิเลสเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายนะคะ คุณก็จะเข้าร่องเข้ารอยของคุณได้เองเนาะ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะ โชคชะตาเวรกรรมนะคะ ที่คุณจะต้องมาเจอกับคนเฮงซวย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะ จะไม่ให้เรียกว่าแย่ได้ยังไงล่ะเนาะ ไม่โสดแล้วเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรา ถูกไหมมันก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีศีลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประคองใจตัวเองให้ดีอย่าเอาใจลงไปเล่นกับเขาเนาะห่างได้ก็ห่างนะคะเพราะมันไม่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะสุดท้ายคุณก็จะต้องไปเจอกับคนที่โสดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะชีวิตของคุณนะคะมันอาจจะต้องไปผ่านวัดเขาเรียกว่าไปผ่านด่านเคราะห์ก่อนนะไปผ่านวิบากกรรมก่อนนะมันถึงจะเจอสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนรักสามเศร้า เพราะมันจะทำให้คุณนะ สร้างกรรมที่ไปตัดรอนวาสนาตัวเองที่มีอยู่ให้มันสั้นลงนะคะ ทั้งๆคุณที่คุณเป็นคนมีบุญเก่าเยอะนะ แต่คุณก็อาจจะต้องไปใช้กรรมเก่าก่อน แล้วถึงจะได้เสวยบุญเสวยสุขทีหลังนะคะ ประมาณนั้นแหละ ก็เหนื่อยหน่อยอะ ช่วงนี้ไม่รู้อะไรนะวุ่นวายไปหมดเลยเนาะชีวิตชีวิตไม่สงบสุขเลยอะ <laughs> ไม่จะพูดยังไง มาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหน มาดูเขาก่อนนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ5ใบนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ4ไม้ 7ไม้ 3ไม้ Justice พลังงานของเขาช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้งานเยอะเหรอ พอๆคุณเลยงานเยอะๆคนนี้เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะ บอกไว้ก่อน เขาก็ไปของเขาได้เรื่อยๆอ่ะ ไปของเขาได้เรื่อยๆอ่ะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มี plan อะไรเกี่ยวกับความรักนะ ก็ยังแบบไม่อยากจะยึดติดกับใครหรือเปล่านะ เขามีทางสองทางให้เลือกนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว และอีกอย่างไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักเลย งานเขาก็ยุ่งนะ งานเยอะนะคะ งานยุ่งงานเยอะวุ่นวายไปหมดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นงานที่เขาต้องรับผิดชอบเอง เขาต้องมานั่งทำเอง ต้องลงมือทำเองด้วยนะ คนอื่นช่วยเขาได้นะ นิดๆหน่อยๆนะคะ สุดท้ายนะ หลักๆก็ต้องเป็นตัวเขาเองที่ทำนะ ช่วงนี้งานเยอะเขาไม่มีเวลาให้กับความรักด้วยนะ อารมณ์ก็เลยขึ้นๆลงๆ อารมณ์แปรปรวนง่าย คนนี้นะเป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ เจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าไม่ดูดีนี่ไม่ออกจากบ้านนะคะ แล้วเป็นคนที่รับความจริงไม่ค่อยได้ด้วย เวลาจะพูดอะไรกับเขาก็ต้องระวังนิดนึงนะ <laughs> ไม่จะพูดยังไงเนาะ คนคนนี้นะ เรื่องงานไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงนะคะ เขาเก่งอยู่แล้วเนาะ แล้วเขาก็ชอบลงมือทำเองด้วย เขาไม่ชอบใช้ใคร เขามองนะ การใช้คนอื่นมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันน่ารำคาญ สุดท้ายเวลาทำไม่ได้ดั่งใจ เขาก็ต้องมาทำเองอยู่ดีอ่ะ มันเสียเวลานะคะ ทำเองไปเลยดีกว่าจบนะ ไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดทีหลังด้วย <laughs> เป็นประมาณนี้แหละ มาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะ The Wheel Hangman 8ถ้วย Judgment เด็กถือดาบ เขาชอบคุณแค่ไหน เขาชอบคุณนะ แต่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว ชอบมากเลยแหละ แต่ เขามีทางสองทางให้เลือกนะ ที่เราพูดถึงการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ถามว่าตัดสินใจหรือยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ แต่ก็คือลังเลอยู่นะ แสดงว่าไม่ได้มีคุณคนเดียว เขารักคุณนะคะ แต่เขาก็รักอีกคนหนึ่ง เขาเรียกว่าสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีใครแพ้ใครเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสุดๆ บอกไว้ก่อนนะคะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันคุณกับเขามีประเด็นอะไรหรือเปล่าอาจจะมีคำพูดอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันชะงักลงนะคะแต่เดี๋ยวก็กลับมาเขาตัดคุณไม่ได้หรอกกองเนี้ยนะคะ ตัดสินใจเลือกใครก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัดก็ตัดไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงชอบมากนะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีบุพเพร่วมกันมานะคะอาจจะเป็นเพราะคุณไม่โสดหรือเขาไม่โสดหรือเปล่าหรือใครสักคนหนึ่งที่มีตัวหลักอยู่แล้วก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันรักนะมันชอบมากมันตัดก็ตัดไม่ได้นะคะพยายามตัดหลายรอบแล้วแต่มันก็ตัดไม่ได้พยายามห่างแล้วพยายามนิ่งไปแล้วสุดท้ายก็ ไม่ไหวนะคะก็ต้องกลับมาอยู่ดีแต่ก็มันเหมือนความสัมพันธ์มันเหมือน กลับไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงอ่ะที่เราดูไพ่มันรู้สึกอึดอัดน่ะ เราเห็นไพ่เรารู้สึกอึดอัดน่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคุณหรือเขาไม่โสดความสัมพันธ์มัน กลับก็กลับไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงอ่ะคุณนึกออกไหม คือมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคในความรักนี้อยู่นะเท่าที่เราดูไพ่นะน่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้า ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่โสดนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้นะเจอไม้งามเมื่อ ขวานบินอ้อขอโทษค่ะโอ๊ยพูดผิดพูดถูกประมาณนั้นนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นแบบนี้ หรือคุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าเขาไม่โสดนะแต่เดี๋ยวคุณก็จะรู้คุณสังเกตได้เลยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันไม่สุด มันเหมือนจะดีนะคะแต่สุดท้ายพอแบบเริ่มจะเข้าใกล้เขามากกว่านี้เขาก็เริ่มถอยห่างนะคะให้คุณอยู่ในแค่ระดับที่ยังมองเห็นได้อยู่ในระดับที่ยังอยู่กับเขาได้นึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ชัดเจนมันไม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะความสัมพันธ์มันจะประมาณนี้คุณลองไปสังเกตดูทั้งที่แบบ มันก็รักอะแต่มันทำอะไรไม่ได้อะนึกออกไหม ได้คนนึงก็ต้องเสียคนนึงไปอะ อยากเก็บเอาไว้ทั้งสองคนเลยเหรอ <laughs> เอาจริงๆพลังงานมันออกแบบนั้นอะก็เลยแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันคุณลองไปดูนะคะเขาชอบคุณมากค่ะเขาตัดคุณไม่ได้นะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโชคชะตาร่วมกันมามันเป็นบุพเพแต่ว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ไปดูแล้วกันว่ามันใช่หรือเปล่ารักมากค่ะมันเป็นความรักไปแล้วค่ะมันไม่ใช่แค่ความชอบ แต่ว่ามันเป็นรักสามเศร้าอะ <laughs> ของนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะคะมาดูระดับความพิศวาสกันนะคะที่เขามีให้กับคุณนะ ความมีใจนะคะความให้ใจกันเนาะตอนนี้มันแค่ไหนนะมาดูพลังงานของคุณก่อนวันนี้3ใบนะคะ2เหรียญ5ดาบ แล้วก็3ถ้วยนะคะพลังงานของคุณช่วงนี้ดื้อเป็นพิเศษ อ่ะ มีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนเกิดวันที่2วันที่3วันที่5ได้นะคะช่วงนี้ออกจะดื้อรั้นดันทุรังไปสักหน่อยอีโก้แรงนะทิฐิก็แรงเนาะไม่ฟังใครเลยช่วงนี้ใครพูดอะไรนะคะไม่เข้าหูเลยนะคะเตือนอะไรก็ไม่ฟังสักอย่าง ไม่เถียงนะคะ แต่ไม่ทำตาม <laughs> จะพูดยังไงนะคะดื้อเงียบนั่นแหละเนาะเครียดนะคะช่วงนี้ เพราะอะไรก็เพราะว่ามีคนขัดใจเหรอ <laughs> มีคนขัดใจคุณมีคนขัดใจมีคนไม่ตามใจ ประมาณนั้นแหละเหมือนเด็กอะที่โดนขัดใจนะคะ คุณเป็นคนเครียดง่ายนะช่วงเนี้ยเนาะแต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกอีกสักพักอะเดี๋ยวไปเที่ยวไปเจอเพื่อนฝูงนะไปเฮฮาปาร์ตี้นะคะเดี๋ยวก็ลืมเองเนาะมีเกณฑ์จะได้ไปงานมงคลนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนก็ได้นะคะไปกินไปดื่มไปเที่ยวนะไปทานอาหารกันนะ ไปเฮฮาปาร์ตี้นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังนะคะ คุณน่ะจะไปมีปัญหากับผู้ใหญ่เนาะ บางครั้งนะคะก็นิ่งๆไปเลยก็ดีนะไม่ต้องพูดก็ได้เนาะถ้ามันไม่ทำให้อะไรดีขึ้นเนาะเพราะว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นเด็กไม่น่ารัก ประมาณนั้นแหละ มีทางสองทางให้เลือกด้วยนะ <laughs> ตัดสินใจหรือยังก็ยังไม่ตัดสินใจอ่ะขอคิดก่อน ขอคิดดูก่อนนะไม่รีบ <laughs> ไปดูกันนะคะตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหนนะมาดูเขาก่อนนะวันนี้เป็นไงมั่งเนาะ The Death The Sun The Wheel เก้าถ้วย คิงถือถ้วย ช่วงนี้เป็นยังไงโอ้ช่วงนี้ชีวิตดีดี ช่วงนี้ชีวิตดีมากเลยค่ะ กินดีอยู่ดี กินอิ่มนอนหลับ ช่วงนี้กินอะไรก็ เจริญอาหารไปหมดคนนี้ น้ำหนักขึ้น <laughs> คนที่คุณมาถามเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะ ขึ้นแล้วลดยากด้วยนะ คนคนนี้เหรอคะ เป็นคนเก่าๆหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนอายุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบอายุมากกว่าคุณนะแต่ก็แบบเป็นคน อายุเยอะแต่นิสัยเด็กนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณอย่างนี้ก็ได้นะมันจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนเนาะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายทรงเครื่องด้วยนะมีพร้อมทุกอย่างไม่ได้ลำบากอะไรนะคะชีวิตของเขาตอนนี้นะคะมีความสุขดีมากๆเลยอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ไม่ต้องเกรงใจใครมีความสุขลันล้าดีจะตายกินดีอยู่ดีนะคะการกินอยู่ก็ดีชีวิตก็ดีดีนะคะชีวิตนะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ด้วยนะคนนี้มันเหมือนเขาตื่นรู้เหมือนเขา เขารู้แล้วว่าชีวิตเขาอ่ะจะต้องแบบมีเป้าหมายอะไรหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เป็นคนสมถะนะเป็นคนถ้าที่เรามองเขาอาจจะชอบกินอยู่แบบสมถะหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบแบบ กินพวก local food ไหมอาหารท้องถิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้ออะถามว่าเขาซื้อได้ไหมเขาซื้อได้นะของแพงๆอะแต่เขาก็มองว่ามันไม่น่าแบบ มันไม่น่าสนใจมันไม่ได้จำเป็นสำหรับชีวิตของเขาอะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับแบบนั้นนะ คนคนนี้นะคะซื้อได้นะคะแต่ก็ มันไม่จำเป็นอะ ขอแค่ของมีคุณภาพก็พอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องหรูหราไม่จำเป็นจะต้องไปอวดใคร ประมาณนั้นแหละนะชีวิตดีมาก ชีวิตเขาได้อะไรมาง่ายๆด้วยนะช่วงเนี้ยเวลาได้อะไรก็ได้มาง่ายๆนะลันลามากเลยอะสบายกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวบอกไว้เลย คุณไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกคุณเป็นห่วงตัวคุณเองก่อน ช่วงเนี้ย คุณกับเขาคนละอย่างเลย คุณเครียดนะวิตกกังวลเนาะทั้งเครียดนะ มีทางสองทางให้เลือกเนาะ และแถมยังจะไปมีปัญหากับผู้ใหญ่ด้วย ของเขาชีวิตดีดีไม่มีอะไรเลยนะชีวิตแบบเดี๋ยวเขาจะไปเจอสิ่งใหม่ๆด้วยนะจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาด้วย ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ และทุกครั้งนะที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตเขามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยนะ ชีวิตดีมากเลย เขาอะไม่ต้องห่วงนะคะห่วงตัวเองก่อน <laughs> มาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณแค่ไหน <laughs> ดูระดับความพิศวาสก่อน โว้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เด็กถือถ้วย สี่เหรียญ เด็กถือดาบ The Magician 10ถ้วยนะคะ ถามว่าเขาพิศวาสคุณแค่ไหน เขาก็ชอบคุณ กองนี้นะเขาอยากเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อนบอกไว้ก่อนอย่ายิ่งใหญ่ไฟกระพริบนะคะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบไม่ได้เพราะคนนี้ไม่ชอบนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนาะถามว่าเขาพิศวาสคุณเขาชอบคุณแค่ไหน เขาชอบคุณมากเลยนะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้กองเนี้ยนะคะ เขารักคุณกองเนี้ย แต่ว่าเขาจะเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อนเขาขอดูก่อนนะคะ ว่าคุณกับเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่า ลองคุยกันไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรีบนะคนคนนี้ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ชอบ เขาชอบอะไรที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลองศึกษาดูใจกันก่อนดูซิว่าคุณกับเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่า เขาไม่ชอบคุณคนฟุ้งเฟ้อเขาไม่ชอบคนฟุ่มเฟือย เพราะตัวเขาเองเขาไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยเขาไม่ใช่คนขี้เหนียวนะแต่เขารู้ว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะ ก็ไม่ซื้อ เหมือนหลุยชาแนลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะทำไมต้องซื้อนึกออกไหมลักษณะประมาณนั้นอะ มันไม่จำเป็นนี่ นึกออกปะสภาพ <laughs> ของเขาไม่จะเป็นประมาณนั้นอะแต่ก็กินแต่ของดีๆใช้แต่ของดีๆนะคะกองนี้เขาก็ชอบคุณมากนะ เขาคิดว่าถ้าหากว่าไปด้วยกันได้เนี่ยเขาคิดไปถึงคำว่าครอบครัวเลยนะ ถ้าดูแล้วคุณกับเขาเนี่ยมันเข้ากันได้นะคะถ้าดูแล้วคุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันโฟลว์เขาไม่ได้สนใจนะ ว่าคุณจะเป็นคนมีฐานะดีหรือไม่ดี เพราะเขาไม่ได้ลำบากอะไรชีวิตเขาสุขสบายดีนะคะเขาต้องการคนที่จะมาทำให้ชีวิตเขามีความสุขมากขึ้น ไม่ได้ต้องการคนที่จะมา support เพราะตัวเขาเองเขาเจ๋งพอค่ะเขาดูแลตัวเองได้เขา support ตัวเองได้ เขามีทุกอย่างชีวิตเขาไม่ได้ลำบากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการนะคะก็คือคนที่มาทำให้เขามีความสุขมากขึ้น ทำให้ชีวิตของเขามันง่ายขึ้นก็คือมันง่ายขึ้นมันดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่ใช่มาแล้วเป็นภาระ ภาระหัวใจนะมาแล้วเป็นปัญหาในชีวิต ของเขาในอนาคตเขาก็ไม่เอา นึกออกไหม ไม่ต้องมา support เรื่องเงินเรื่องทองเขาไม่ได้ลำบากค่ะคนนี้ เขาเก่ง ทุกวันนี้นี่โหบางคนนี่ชนิดเป็นเสือนอนกินเลยนะ อาจจะรวยจากหุ้นก็ได้อาจจะรวยจากอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ดูไปก่อนนะคะก็ลองศึกษาดูใจกันไปเนาะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่นะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ